สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงโสก็จะพาเพื่อนๆ นี่มาเข้าครัวกันอีกแล้ว วันนี้ลุงโสได้ นี่เลย อะไรเอ่ยนี่ ดอกกระเจี๊ยบ เดี๋ยวมาดูดิว่าวันนี้ลุงโสจะ มารังสรรค์ทำเมนูอะไรกินกันดี ระดับแรกก็นี่แหละมาทำความสะอาดกระเจี๊ยบก่อนเลย ล้างให้สะอาดสะอาด จากนั้นเราก็นำกระเจี๊ยบครับมาหั่นนี่ ให้เป็น ท่อนๆนะฮะ ลุงโสก็จะหั่นแบบเป็นเฉียงๆ นี่ครับแล้วเราก็นำมาพักไว้ก่อน แล้วก็เตรียมตัวขั้นตอนต่อไป และวัตถุดิบของเรานี่ ต้องมีเจ้านี้เหมือนเดิมกระเทียม เราจะเพิ่มรสชาติด้วยพริกแดงจินดา และเราก็จะหั่นพริก รอเตรียมเอาไว้ และบรรยากาศในการ นี่เลย ทุบกระเทียมทุบกระเทียมเข้าไป วัตถุดิบของเราวันนี้ไข่ไก่อีก3 ฟอง วันนี้ลุงโสก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัว กับนี่เลยตะหลิวคู่ใจ กับกระทะคู่ชีพ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไป รอให้ร้อนนิดนึง แล้วก็เตรียมพร้อมเลยนี่วัตถุดิบของเรากระเทียมพริก ใส่ลงไป วันนี้ลุงโสก็มาทำเมนูง่ายๆ นี่เอาพริกกับกระเทียมนี่ เดี๋ยวกับน้ำมันให้ได้ที่ให้ทางนิดนึง แล้วก็ คุเลคุเลไปเนี่ย ให้พริกกับกระเทียมได้ที่ได้ทางนิดนึง และเราก็ไม่รอช้า เราก็นี่เทไข่ไก่3 ฟอง นี่พอได้หน้าตาแบบนี้แล้วนี่เราก็จะตามด้วยวัตถุดิบของเรา และนี่เลยวัตถุดิบของเราใส่กระเจี๊ยบลงไปเลย จากนั้นก็นี่เลยคลุกเคล้าคลุกเคล้าคุเล คุเลคุเลเข้าไป และรู้แล้วก็อย่าบอกใครนะ ผงชูใจ ผงชูรสใส่ไป ตามด้วยเลยนี่ซีอิ๊วขาวก็ยกเข้าไป นี่คู่บารมีของเขานี่ คงไม่พ้นนี่ ซอสหอยนางรม แล้วก็คุเล่เข้าไปให้มันเข้ากันไปที นี่ กลิ่นนี่เริ่มโชยมาแล้ว และนี่เลยขั้นตอนสุดท้าย นี่เลยน้ำตาลทราย ใส่ไป เทเข้าไปให้เข้าที่เข้าทาง แล้วก็นี่เลย วันนี้หน้าตาของดอกกระเจี๊ยบผัดไข่ใส่น้ำมันหอย ก็จะนี่ได้มาเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็จัดการเสิร์ฟใส่จาน ตักใส่ลงไป สวยงาม แล้ววันนี้กับเมนูง่ายๆ กับลุงโส นี่เลย ผัดดอกกระเจี๊ยบใส่ไข่ผัดน้ำมันหอย มาอร่อยด้วยกันนะครับ